การเผยโฉมรถต้นแบบ All-New Mitsubishi Triton Generation ใหม่ ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังมีขึ้นในช่วงนี้ หลังจากที่เราได้เห็นรถทดสอบมาได้พักใหญ่ รวมถึงภาพจำลองจากสื่อต่างๆ ที่พยายามจินตนาการว่า รถตัวจริงที่ออกมาจะมีรูปร่างหน้าตาประมาณไหน ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับตัวจริงอยู่มาก แม้ว่ารถต้นแบบที่ถูกนำมาจัดแสดงในงาน ยังมีการปกปิดตัวถังภายนอกเอาไว้รอบคันก็ตาม แต่สิ่งที่ดูเหมือนว่าจะแตกต่างจากภาพที่เราเคยเห็นกันมาตลอด ก็คือสัดส่วนที่แท้จริงของรถกระบะรุ่นนี้ ซึ่งหลายคนบอกว่าจะไม่แตกต่างไปจากรุ่นโปรดักชันที่จะมีการผลิตออกมาจำหน่าย และสัดส่วนที่แตกต่างเพียงเล็กน้อย ด้วยตัวถังที่ดูกว้างขึ้น โป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ โดยเฉพาะเมื่อมองจากด้านหน้า ทำให้ All New Triton ดูสมบุกสมบันกว่าภาพจำลองก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัด งานนี้เลยทำให้ทีมงานคอมพิวเตอร์กราฟิกของสื่อยานยนต์ชื่อดังจากออสเตรเลีย อย่าง Drive ได้ทำภาพจำลองของ Triton ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ได้ใช้ภาพรถต้นแบบล่าสุดเป็นพื้นฐานในการออกแบบ ซึ่งก็คือการปิดทับลายสติกเกอร์ด้วยสีสันต่างๆ ให้เหมือนกับการถอดสติกเกอร์ออกไปทั้งหมด ทำให้เราได้เห็นภาพชุดใหม่นี้ ซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียว อาจจะเพราะไททันรุ่นที่เห็นเป็นรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่าง sport bar และยางอะไหล่สองเส้นบนกระบะท้าย ที่ช่วยเพิ่มเติมความสมบุกสมบันให้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม เฉพาะรูปทรงสัดส่วนของตัวรถเอง ก็น่าจะมีแรงดึงดูดพอ ที่จะช่วยให้สามารถชิงส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มเติมได้ไม่ยาก โดยเฉพาะออปชั่นต่างๆที่ให้มา ซึ่งคาดว่า Mitsubishi น่าจะทำได้ดีกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ในตลาด นอกจากภาพจำลองที่ทำออกมาให้หายสงสัยแล้ว Drive ยังคาดหวังว่า All New Triton ควรจะมาพร้อมกับคุณสมบัติทางด้านเทคนิคดังต่อไปนี้ ระบบความปลอดภัยที่ดีขึ้นให้เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย โดยเฉพาะรุ่นล่างอย่างรุ่นกระบะลอยที่สามารถเปิดกระบะทางด้านข้างได้ด้วย เหมือนกับที่ Isuzu D-Max ทำตลาดอยู่ในออสเตรเลีย โดยระบบความปลอดภัยมาตรฐาน อย่างน้อยก็น่าจะมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเรดาร์ cruise control ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนเมื่อรถวิ่งผ่านขณะถอยหลัง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน เซ็นเซอร์หน้าและหลัง กล้องช่วยมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา แบบความละเอียดสูง ระบบช่วยอ่านป้ายจราจร ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง เป็นต้น All-New Triton ใหม่ก็ควรจะต้องได้รับเรตติ้งสูงสุดระดับ ห้า ดาว ในด้านความปลอดภัยจากการชน จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านนี้ ซึ่งในออสเตรเลียก็คือ เอ เอ็น แคป และถือว่าเป็นข้อบังคับสำหรับลูกค้าองค์กรและราชการ อาจจะต้องมีการติดตั้งถุงลมนิรภัยด้านหน้า ระหว่างคนขับและผู้โดยสาร รวมถึงบริเวณหัวเข่าด้วย ไฟหน้าแบบ ไบ แอล อี ดี ก็ควรจะมีมาให้ในทุกรุ่นย่อย ยกเว้นรุ่นต่ำสุดที่เน้นราคาประหยัดและอาจจะไม่มีความจำเป็นเท่าใดนัก แต่ด้วยต้นทุนที่ต่ำลงมามากกว่าสมัยก่อน ไฟฮาโลเจนก็ควรถูกแทนที่ด้วยไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออย่าง Super Select โฟร์ Wheel Drive อันเลื่องชื่อของ Mitsubishi ก็น่าจะยังเป็นจุดขายสำคัญของรถกระบะรุ่นนี้ ซึ่งถือว่าทำให้ Triton ยังมีความได้เปรียบคู่แข่งอยู่ ซึ่งคาดหวังว่าจะมีการติดตั้งมาให้ในรุ่นต่างๆมากขึ้น ดิสเบรกหน้าก็ถูกคาดหวังว่าจะมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ซึ่งในโฉมปัจจุบัน รุ่นที่ต่ำลงมาจะมาพร้อมดิสเบรกขนาดเล็ก ที่ดูจะไม่เพียงพอในการห้ามล้อได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร อุปกรณ์อำนวยความสะดวกบางอย่าง เช่นช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี โดยเฉพาะช่องจ่ายไฟขนาด สิบสอง โวลต์ รวมถึงแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย ควรจะมีมาให้เป็นมาตรฐาน เพราะในยุคนี้คนมักจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่นแล็ปท็อป โทรศัพท์มือถือ ติดตัวตามไปด้วย ช่วยเพิ่มความสะดวกในการทำงานมากขึ้น และสิ่งสุดท้ายที่สื่อดังจากออสเตรเลียขอลุ้น แต่ไม่ได้คาดหวังมากนัก ก็คือขุมพลังดีเซลเทอร์โบ วี หก ที่อาจจะดูสวนกระแสการลดขนาดเครื่องยนต์ และลดการปล่อยมลพิษ เพื่อมุ่งไปสู่ขุมพลังไฟฟ้าแบตเตอรี่ ที่มิตซูบิชิเองก็มีแผนชัดเจนอยู่แล้ว แต่ด้วยความเป็นรถกระบะที่เน้นการใช้งานอย่างสมบุกสมบัน ขุมพลังชนิดนี้ก็ควรจะมีโอกาสใช้กับไทรทันสักครั้งหนึ่ง
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ